ก๋วยจั๊บมีส้มตำมียำวุ้นเส้น แล้วก็ผัดหมี่ ครับ แล้วก็มีของหวานเฉาก๊วยจากอำเภอเบตงนะครับ ตอนนี้เริ่มรับประทาน ชุดของเกษตร ก็ร้องรำทำเพลง งามๆทั้งนั้นแหละ ชาวกรุงเทพนะครับ ร่วมทำบุญมา หลายคณะนะครับโดยโดยเฉพาะคณะจาก พลเรือเอกสุรินทร์เรืองอารมณ์นะครับซึ่งเป็นนายกสมาคม อาสาสมัครพยาบาลท่านก็ทำบุญมา สามพัน บาทนะครับ